เจ๊มดแดง ยี่สิบเก้า สิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด พี ซี อี ของใหญ่ พี เอ็ม ซี ของเล็ก สอง ไอ พี โอ เปิดตัวขายแล้ว นั่นคือเพชรศรีวิชัย เอ็นเตอร์ไพรส์ ถือว่าเป็นของใหญ่ ไอ พี โอ เจ็ดร้อยห้าสิบ ล้านหุ้น มีหุ้นที่ไม่ติด Silent Period จำนวน สี่ร้อยแปดสิบเจ็ดจุดห้าศูนย์ ล้านหุ้น ช่วงราคาเสนอขาย ไอ พี โอ ที่ สองจุดศูนย์แปด ถึง สองบาท ยี่สิบแปด สตางค์ต่อหุ้น จองซื้อ สามสิบ สิงหา และ สองถึงสาม กันยา สำหรับนักลงทุนรายย่อย และ สี่ถึงหก กันยานี้ สำหรับนักลงทุนสถาบัน ส่วน พี เอ็ม ซี ของเล็ก หนึ่งร้อยสิบห้าจุดเจ็ดสอง ล้านหุ้น ขอขาย ไอ พี โอ หนึ่งบาท แปดสิบสอง สตางค์ต่อหุ้น เปิดจองซื้อช่วง ยี่สิบเก้า สิงหา ถึง ห้า กันยา คาดเข้าซื้อขายในตลาด เอ็ม เอ ไอ วันที่ สิบเอ็ด กันยานี้ เอส เค อี ลุยพัฒนาโครงการขยะ เอส เค อี Group ยกเลิกสัญญาจ้างอัดก๊าซธรรมชาติ ลุยพัฒนาโครงการขยะ สร้างรายได้ยั่งยืน คาดปีนี้ รายได้มากกว่า ห้าร้อยยี่สิบ ล้านบาท บ้านปู ล้วงกำไรสะสม ปันผลระหว่างกาลหุ้นละ สิบแปด สตางค์บ้านปู ทั้งล้วง ทั้งควัก เอากำไรสะสม มาจ่ายเงินปันผลระหว่างกาลให้กับผู้ถือหุ้น อัตราหุ้นละ สิบแปด สตางค์ ขึ้นเครื่องหมาย เอ็กซ์ ดี สิบ กันยายนนี้ รับเงิน ยี่สิบหก กันยายน หกสิบเจ็ด โปรดติดตามข่าวสารหุ้นได้ที่ HOONINSIDE ดอท คอม